ชาวบ้านฮือล้อมโรงพักคุระบุรีจี้ตำรวจจับคนร้ายฟันปาระเบิดใส่เด็กวัยรุ่นเจ็บสาหัสข้องใจตำรวจไปช้ากว่าครอบครัวพันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้ปัญหาอาชญากรรมทำประชาชนเจ็บฟรีตายฟรีมีเกิดขึ้นทั่วประเทศมากมายเพราะตำรวจส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจในการสอบสวนดำเนินคดีจับผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมายปล่อยให้คนร้ายลอยนวลเย้ยผู้เสียหายก็มีบางคดีก็ไม่ได้หนีไปไหนไกลพยานหลักฐานชัดตำรวจสามารถจับโดยไม่ต้องรอขอหมายศาลก่อนก็ยังได้ทำให้ประชาชนคับแค้นใจไม่เชื่อถือว่าตำรวจได้ทำหน้าที่กันด้วยความสุจริตและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงอย่างกรณีนี้ประชาชนอำเภอคุระบุรีข้องใจทำไมตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุช้ากว่าครอบครัวและกลัวว่าจะไม่จับคนร้ายไม่เชื่อถือไม่รอร้องสื่อหรือใครใช้วิธีรวมตัวกันลุกฮือล้อมโรงพักเลยก็อยากถามทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกแพทองธารจะจัดการปัญหาเรื่องตำรวจไม่รับแจ้งความคำร้องทุกข์หรือไม่ยอมสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานโดยเร็วตามกฎหมายทำให้ประชาชนต้องเหน็ดเหนื่อยในการติดตามและทวงถามแม้กระทั่งต้องไปออกสื่อให้เป็นข่าวก่อนกันมากมายเช่นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อย่างไร